สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแหม่มนะคะค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนกับครูปุ๋ยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกใช่ไหมล่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูแหม่มจะมาแนะนำในการทำใบงานนะคะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ใบงานใบแรกค่ะ ค่ะ ใบงานใบแรกนะคะ ในคำสั่งเขาให้ทำเครื่องหมายกากบาททับภาพนะคะ การเล่นที่ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพการเล่นที่ปลอดภัยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพด้านบนและภาพด้านล่างนะคะ ภาพด้านบนเป็นการ เล่นกลางแจ้งนะคะ โดยเครื่องเล่นสนามนะคะเขาเรียกเครื่องเล่นอันนี้เรียกว่าสไลเดอร์นะคะ เป็นการลื่นลงมาจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งเด็กๆเขาจะเข้าแถวเรียงลำดับกันนะคะ คนที่ลื่นลงมาแล้ว คนที่รออยู่ก็ต้องยืนรอก่อน ให้คนที่ลื่นลงมาลื่นให้เสร็จก่อน แล้วคนต่อไปค่อยลื่นลงมานะคะ ภาพนี้เป็นการเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ระบายสีได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ ทีนี้เรามาดูภาพที่2ภาพด้านล่างนะคะ เป็นการเล่นเครื่องเล่นปีนป่ายค่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเล็กและก็กล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็กก็คือแขนช่วงแขนนะคะ ส่วนกล้ามเนื้อใหญ่ก็คือช่วงขาค่ะ ทีนี้แต่มีเด็กคนนึงทำไมคะ เล่นไม่ระมัดระวังเลยนะคะ เป็นการเล่นที่อันตรายแล้วก็ไม่ปลอดภัยด้วย เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเราเอาขาเกี่ยวกับ เครื่องเล่นนี้ไว้แล้วห้อยหัวลงมานะคะ ทางที่ดีควรจะปีนแบบเด็กคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นการเล่นที่ไม่ปลอดภัยค่ะ เด็กๆก็กากบาททิ้งไปได้เลย กาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในการทำใบงานที่1นะคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพด้านบน ส่วนภาพด้านล่างเด็กๆกากบาทอย่างเดียว ไม่ต้องระบายสีนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวไปดูใบงานใบที่2เลยค่ะ ค่ะ ใบงานที่2นี้นะคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย ค่ะ ใบงานที่2นะคะ ในคำสั่งเขาให้ทำอะไร เขาให้วงกลมล้อมรอบภาพ สิ่งที่ควรระมัดระวังเมื่อเราต้องจำเป็นต้องเข้าใกล้นะคะ พอเราวงกลมภาพนั้นแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีภาพนั้นด้วย ส่วนภาพไหนที่เด็กๆไม่ได้วงกลม เด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ก็ปล่อยให้มัน เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไประบายสีมันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู พร้อมๆกันนะคะ ภาพแรกค่ะ ภาพแรกเป็นภาพกรรไกรค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นของใช้นะคะ ที่เด็กๆควรจะ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเด็กอาจจะพลาดไปตัด มือตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น สิ่งของที่ควรระมัดระวังเมื่อเข้าใกล้หรือเด็กๆจำเป็นต้องใช้นะคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ วงเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีเล่นได้อย่างปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเป็นของเล่นนะคะ เล่นได้ค่ะ ต่อไปงูค่ะ งูเป็นสัตว์มีพิษนะคะ ไม่ควรอยู่ใกล้ แล้วก็ควรระมัดระวัง ถ้าเราบังเอิญต้องเจอจริงๆ เราควรจะวิ่งหนีไปเลยนะคะ ไม่ควรอยู่ใกล้วงกลมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ กาน้ำร้อนค่ะ กาน้ำร้อนเราก็ควรจะระมัดระวังเมื่อต้องอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่า น้ำในกานะคะ มันร้อนนะคะ ถ้ามันหกหรือ กระเด็นมาโดนเนี่ย มันอาจจะเกิดมันก็เป็นอันตรายกับเรานะคะ พอดูสิควันขึ้นเลยร้อน <laughs> ความร้อนของน้ำในกาเห็นไหมคะ เด็กๆอยู่ใกล้ก็ต้องควรระมัดระวังนะคะ วงกลมเลยค่ะ วงกลมเสร็จแล้วระบายสีเลยนะ ต่อไปค่ะมีดค่ะ มีดก็เป็นของใช้ ถ้าจำเป็นต้อง อยู่ใกล้หรือจำเป็นต้องใช้เด็กๆก็ควรจะใช้อย่างระมัดระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นของใช้ที่มีคมนะคะ วงกลมเลยค่ะ วงกลมเสร็จแล้วก็ระบายสีได้เลย ต่อไปค่ะลูกบอล ลูกบอลนะคะ เป็นของเล่นสามารถเล่นได้ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็เด็กๆควรจะระมัดระวังในการเล่นไหมก็คือก็อย่าเล่นรุนแรงนะคะ แต่มันก็คือไม่ได้อันตรายอะไร นะคะ ต่อไปค่ะพิซซ่า พิซซ่าเป็นของกินสามารถอยู่ใกล้ได้ค่ะ <laughs> อ้ำได้เลยนะคะ ไม่อันตรายค่ะ ก็ไม่ต้องวง ต่อไปค่ะผึ้งค่ะผึ้งเป็นสัตว์มีพิษนะคะ มันพิษของมันจะอยู่ที่ก้นของมันแหลมๆตรงนี้ มันอาจจะใช้ก้นของมันก็คือจะมีเหล็กนะคะ เหล็กในนะคะ อาจจะทิ่มไปในเนื้อเราทำให้เราเกิดอาการเจ็บปวดได้นะคะ เพราะฉะนั้นผึ้งเป็นสัตว์มีพิษวงกลมเลยค่ะ ควรระมัดระวังนะ วงกลมค่ะ แล้วก็ระบายสีได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะภาพสุดท้ายเป็นภาพขวดยานะคะ ขวดยาเราไม่รู้ว่ามันจะมีพิษหรือเปล่านะคะ เราก็ควรจะระมัดระวังเมื่ออยู่ใกล้ ไม่ควรไปเปิดเล่นหรือว่าถ้าเราเห็นเปิดมาแล้วอุ้ยเป็นเม็ดสีสันสวยจังเลยนึกว่าลูกอมลูกกวาดเด็กๆก็ กินเข้าไปนะคะ ก็ไม่ควรนะคะ ไม่ควรจะทำแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขวดยาเป็น สิ่งที่ก็อันตรายนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นคนไม่ควรจะอยู่ใกล้นะคะวงกลมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะระบายสีแค่กรรไกร งู กาน้ำร้อน มีด ผึ้ง แล้วก็ยา ระบายสีแค่วงกลมแล้วก็ระบายสีได้เลย ส่วนตุ๊กตาหมี ลูกบอล แล้วก็พิซซ่า ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไปใบงานต่อไปเลยค่ะ ค่ะใบงานในหน้าต่อไปนะคะ เป็นการ ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะคะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนี้นะคะ เด็กๆคะเวลาเด็กๆต้องจำเป็นต้องออกไปข้างนอกแล้วจำเป็นต้องข้ามถนน เด็กๆควรจะข้ามถนนตรงทางม้าลาย หรือสะพานลอยจะปลอดภัยนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้ใช้ถนน ส่วนถ้าคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปข้างนอกเราต้องใช้รถก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าให้สังเกตสัญญาณไฟจราจรด้วยนะคะ ถ้ามันขึ้นสีเขียวค่อย ขอโทษค่ะ ถ้ามันไฟขึ้นสีแดงก็ต้องหยุดรถนะคะ แต่ถ้าขึ้นสีส้มหรือสีเหลืองก็ให้เตรียมตัวหยุด แล้วก็สีเขียวก็ถึงจะ ขับรถออกไปได้นะคะ แล้วก็ให้สังเกตด้วยนะคะว่าถ้ามีทางม้าลายควรจะระมัดระวังถ้ามีคนข้ามนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ คอย ดูด้วยนะคะค่ะ ส่วนถ้าเราจำเป็นต้องข้ามถนนเราก็ต้องทำไมคะ ต้องดูรถไม่ใช่ว่าเห็นเป็นทางม้าลายแล้วจะข้ามได้เลยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ารถวิ่งมาหรือเปล่านะคะ ค่ะ เด็กๆคะคำว่าทางม้าลายมีคำภาษาอังกฤษอยู่ข้างบน เห็นไหมคะ ค่ะคำนี้อ่านว่า zebra อ่านตามครูแหม่มนะคะ zebra แปลว่าม้าลายค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคำว่า zebra มีตัวอะไรบ้าง อ่านตามครูแหม่มเลยค่ะ Z E B R A zebra อีกครั้งหนึ่งนะคะ Z E B R A อ่านว่า zebra แปลว่าม้าลาย เด็กๆ คะ อันนี้มันเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก เด็กๆ อาจจะ เอ๊ะวันนั้นครูแหม่มอ่านตัว A มันไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ แต่เด็กๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะว่าภาษาอังกฤษมี 2 แบบคือตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่ ค่ะเด็กๆ คะ ภาพนี้ก็เป็นภาพการใช้รถใช้ถนน คนใช้รถก็ต้องดูสัญญาณไฟจราจรนะคะ ส่วนคนใช้ถนนจริงๆต้องเป็นคนเดินลูกเป็ดเดินนะ เดินข้ามทางม้าลาย หรือถ้าให้ปลอดภัยที่สุดก็ควรจะข้ามสะพานลอยนะคะ ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะครูแหม่มได้แนะนำการทำใบงานทั้งหมด 3 ใบเลย เด็กๆทำได้ไหมคะ ค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืม นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือใครที่อยู่ที่บ้านช่วยถ่ายรูปตอนหนูทำใบงานให้ด้วยค่ะ แล้วนำมาส่งที่ครูแหม่มนะแล้วทำส่งมาในไลน์กลุ่มเรานะคะ แล้วครูแหม่มจะได้ดูว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจบขอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ